นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบ ในการทำ ถั่วผัดพริกแกง ใส่ลูกชิ้นปลานะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวหั่นชิ้น ลูกชิ้นปลา ลูกเล็กนะครับ น้ำมันหอย พริกแกงหยาบ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาล เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เราก็จะเอากระทะตั้งไฟนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ไฟไม่ต้องแรงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอานะครับพริกแกง พริกแกงใส่ลงไป ทำการผัดพริกแกงนะครับ ผัดพริกแกงให้พริกแกงเหลืองหอมนะครับ เมื่อพริกแกง ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย ลูกชิ้นปลา แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูไม่ยากนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำตามได้นะครับ ลองดูวัตถุดิบด้านล่างนะครับ ที่ผมลงไว้ให้ แล้วก็ดูคลิปทำตามได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำการปรุงรสนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ต่อไปก็ตามด้วยผงปรุงรสและน้ำตาลนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าผัด น้ำมันแห้งไปนะครับก็เติมน้ำได้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้มีน้ำไว้คลุกข้าวนะครับคลุกคลิกคลุกคลิก เดี๋ยวเราจะไปดู ตอนตักเสิร์ฟใส่จานกันนะครับ ก็ ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของ ถั่วผัดพริกแกง ใส่ลูกชิ้นปลา เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับสีสันสวยงาม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ